กล้องวงจรปิดนั่นเองนะคะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยสามารถบันทึกนะคะ ภาพกลุ่มวัยรุ่นจำนวน 5-6 คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อืม
แล้วก็ถีบประตูเข้ามาภายในร้านเกม
อืม
ซึ่งนายพิสิทธิ์เขาเขียวเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมกับเพื่อนสาวอยู่
เออ
แล้วพอเข้าไปถึงก็ปรีเข้าไปรุมทำร้ายนายพิสิทธิ์เขาเขียวทันที ใช้มีดเนี่ยกระหน่ำแทงแล้วก็รุมกระทืบค่ะ
โอ้โห
นี่ภาพบันทึกเอาไว้ได้ชัดมากนะคะ
โอ้
มากันประมาณ 5-6 คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านแล้วก็เข้ามารุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ
อือหือ โอ้
นายพิสิทธิ์เนี่ยคือพยายามเดินออกมาจากร้านเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าสภาพนี่โดนรุมหนักมาก แต่ก็ ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าบาดเจ็บมากนะคะสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตภายในร้านนี่แหละค่ะ
ครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดนี้ไปแล้ว แล้วก็ทราบตัวคนร้ายแล้วนะคะ คาดว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นภายในซอยวัดไผ่เงินซึ่งก็เป็นคู่อริกับเด็กภายในซอยอยู่ดีสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
อืม อืม
มีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คาดว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการล้างแค้นก็คาดว่าจะน่าจะได้ตัวผู้ต้องหาในไม่ช้านี้ เพราะว่าภาพค่อนข้างชัดทีเดียวนะคะ
ลูกผู้ชายมาก5 รุม 1ลูกผู้ชายมากนะฮะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหมาหมู่
ค่ะ